งานมอบรางวัล ประกวดผลงานด้านนวัตกรรม และการประกวดสื่อด้านการจัดการความรู้ประเภท OPL และรางวัลการดำเนินงานตามแผนการจัดการความรู้ของหน่วยงานดีเด่น ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพันโทหนุน ศันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเป็นประธานและมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
รางวัลการประกวด OPL รางวัลที่ 3 ได้แก่ นายพงษ์พิษณุเชื้อบุญจันทร์ค่ะรางวัลที่ 2 ได้แก่ นายปิยรัตน์ผินเดชรางวัลที่ 1 ได้แก่ นางสาววิภาฉัตรกิตกรกุลที่จัดทำแผนการจัดการความรู้ รางวัลที่ 3 ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ได้แก่สำนักบริหารงานกลางค่ะ รางวัลที่ 2 ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ได้แก่สำนักบริหารความเสี่ยงและกำกับกิจการ รางวัลที่ 1 ผลการดำเนินงานตามแผนการจัดการความรู้ดีเด่นประจำปี 2567 ได้รับเงินรางวัล 12,000 บาทพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ได้แก่สำนักบริหารการเงินค่ะ
ไว้พบกับการประกวดของ KM ได้ใหม่ในปีหน้านะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ